สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านดงโทนนะครับอยู่กับแม่นะครับนี่
แม่สมฤดีจ้า
แม่สมฤดีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนยางพาราแม่สมฤดีนะครับครับ นั่นน้ำยางจะเต็มหน้าเลยนะครับ น้ำยางจะเต็มหน้านะครับ แล้วก็น้ำยางข้นออกดีป่ะครับคุณน้อง
ออกดี
อ่าตั้งแต่กี้นะมันเปลือกมันอ่อนครับ
พ่นยาและเปลือกมันอ่อน
อืมต้นพ่นยาบ่
ครับ
เออพ่นยาและเปลือก
พ่นปุ๋ย
เปลือก
มันอ่อนน้ำยางก็ออกหลาย
เปลือกมันเปลือกมันนิ่ม
นิ่ม
เปลือกมันนิ่ม
แล้วก็
กรีดง่ายเนาะ
อ่าแล้วก็น้ำ
เปลือกบกแข็ง
กรีดง่าย
ยางก็
เปลือกบกแข็ง
อืม
หลาย
เปลือกบ่แข็ง
ครับ
ปริมาณน้ำยางก็ได้เพิ่มอยู่บ่ไอ้
ได้เพิ่มเนี่ย
ปริมาณน้ำยางได้เพิ่มตั้งแต่กี้ตอนตะบ่ทันได้พ่นปุ๋ยนี่หันได้จักโลครับแม่สม
อ๋อ
ว่าได้เดือนละห้าร้อย
เดือนละห้าร้อย
อืม
อืม
ผลงานเก่า
เดือนละห้าร้อยบัดที่นี่พ่นปุ๋ยแล้ว
หรือว่าบกรีดกับบ่ฮู้
ครับ
อืม
บัดที่นี่พ่นปุ๋ยแล้ว
<laughs> เออได้สี่ร้อยห้าร้อย
ครับบัดที่นี่พ่นปุ๋ยแล้วสวนนี่ ได้จักโลครับแม่
ว่าได้เท่าไหร่ฮะ
ตันปลายตันกว่า
ตัน
อื
ตันปลาย
พุ่นเนาะ
ม
ปาดขึ้นมาอีกห้าสิบ
สุดยอด
อ่า
เปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นมาอีกเครื่องตัวเครื่องนะครับ
เป็นครึ่งเนาะ
อ่า
อันนี้อ่ะไปอีกจักต้นนะครับ มาเบิ้งขอขอเบิ้งอีกจักต้นนะครับ
กรีดอีกบ่
ยางต้นนี้ครับ
ฮะกรีด
อ่า เบิ้
เดี๋ยว
เลย
งสภาพเอาดูสภาพหน่อยครับ
แกะก่อน
ดูสภาพ <laughs>
อื ม
ตั้งแต่กี้ต้นต้นนี้มันเป็นจังไดครับแม่
อืม มันเป็นตายเปลือกมันเป็นอย่างที่แล้วนี่ฮะ
มันตายบ่ เป็นโรคเนาะ
อืมเป็นโรค
อืมนั่นนายางตายบ่แม่
จ้า
กรีดง่ายเนาะเปลือกนิ่ม
เรามาดูครับอ่ะ โอ้ฟังเสียงนิ่มนะครับบ่เปลือกนี่
นิ่ม
เปลือกนิ่มมันบ่โอ้น้ำยางไหลดีเนาะ ปาดดูครับ ย่อย จริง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 เลยครับ <laughs> ย่อยครับสุดยอดนะครับ
สิบโมงจะสิบเอ็ดแล้ว
ป่านน้ำตกเนาะ
ขนาดกรีดกลางเว้นด้วยครับนี่ขนาดกรีดกลางวันนะครับถ้ากรีดกลางคืนจะขนาดไหนนะครับ พี่น้องครับ อ่า เป็นยังไงครับแม่อีแม่ เห็นน้ำยางไหลจังสี่น้ำยางข้นดีจังสี่
อ่า
มีความประทับใจอยู่บ่ครับ
โอ้ยกะประทับใจฮะเลยเนาะ
ประทับใจตัว
เสี่ยวมาสีดอีกแล้วนี่
มือนี่จะเอามาพ่นอีก
ครับ
เออ
วันนี้จะมาพ่นอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ
อ่า
พาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าวิธีการผสมปุ๋ยน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทำยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ